ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุข สิ่งที่จะได้ยินต่อไปนี้ หากคุณพูดติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน จะดึงดูดเงิน ขอบคุณเงิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่ฉันเกิดจนถึงตอนนี้ ขอบคุณเงินทุกเหรียญ ขอบคุณเงินเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ขอบคุณเงินเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ขอบคุณเงินเหรียญ หนึ่ง บาท ขอบคุณเงินเหรียญ สอง บาท ขอบคุณเงินเหรียญ ห้า บาท ขอบคุณเงินเหรียญ สิบ บาท ขอบคุณแบงค์ สิบ บาท ขอบคุณแบงค์ ยี่สิบ บาท ขอบคุณแบงค์ ห้าสิบ บาท ขอบคุณแบงค์ หนึ่งร้อย บาท ขอบคุณแบงค์ ห้าร้อย บาท ขอบคุณแบงค์ หนึ่งพัน บาท ขอบคุณเงินทุกๆจำนวนที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน แล้วเงินก็รักฉัน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินทุกวัน มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินในบัญชีธนาคารของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินนะ ฉันรู้ว่าเธอรักฉัน แล้วเธอก็เข้ามาหาฉันในทุกๆวันทุกเวลา ทุกวินาที ขอบคุณนะ ขอบคุณเงิน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่เธอเข้ามาหาฉัน ขอบคุณเงิน เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินทุกวัน มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินในบัญชีธนาคารของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินทุกวัน มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ขอบคุณเงินทุกๆบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืนยามกลางวัน ขอบคุณเงินนะ ฉันรักเธอ ขอบคุณเงินในบัญชีธนาคารของฉันที่เพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินทุกวัน มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณเงินในบัญชีของฉันที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวินาที เงินหาง่ายมาก เงินหาง่าย